งามจริงดังทองห่อหุ้มกายา เครื่องหมายปัญญาของผู้เห็นภัยในสังสาร ผ้าปลอดกังวล จากเครื่องพันธนาการเป็นชุดมุ่งสู่นิพพานแดนสรานบรมสุขสันต์ ผู้ทรงประทานคือองค์พระชินวร ผ้าบังสุกุลจีวร ธงชัยพระอรหันต์ พระอานนท์ออกแบบผ้าอัศจรรย์มนุษย์เทวัน กราบไหว้ บูชา จงถนอมรักผ้าผืนนี้ให้ดี เป็นเกียรติยศศักดิ์ศรี แห่งนักรบ กล้า ให้ผ้าผืนนี้ห่มกายตราบสิ้นชีวา ชื่อก้องดินฟ้า อาชาในแห่งกองทัพธรรม ให้ผ้าผืนนี้ ห่มกายตราบสิ้นชีวา ชื่อก้องดินฟ้า อาชาในแห่งกองทัพธรรม อาชาในแห่งกองทัพธรรม
ข้าวเช้ากับไข่ดาวแจ่วบองจ้ะอาหารจานด่วน ในสวนหลังบ้านลุงพล ฝีมือป้าแตนเฮ็ดได้แต่ไข่ดาวกับแจ่วบองแจ่วบองเพิ่นเฮ็ดให้จ้ะสุกแล้วแซ่บเพิ่นว่า คือกินเป็นตาแซ่บแท้หมอ
หืม บ่ล่ะ
บ่นี่ก็กิน ทางแล้วก็แปลนได้เลยเนาะ นี่หลังบ้านจ้ะ ตอนนี้อยู่สวนหลังบ้าน ข้าวกำลังเขียว มีฟ้าสวยจ้ะมื้อนี้ โอ้วิวสวยเด้บ่ นี่เป็นสวนหลังบ้านของเรา ฝนตก น้ำซ้อดิน ห้วยน้อย นี่สวนหลังบ้านลุงนั่งกินข้าวอยู่ นี่สวนหลังบ้านของแท้เลย
ไปมา
เขาจะบ้านแล้วเขาจะก็หาเฮา กินข้าวก่อน กินข้าวให้อิ่มก่อน อ๋อ สงสัย ลูกหลาน นี่ หน้าตาใกล้ๆไข่ดาว แจ่วบอง หน้าลุง ม่วม ม่วมแล้ว
มึงก็มา
อืม แขกมา เดี๋ยวเพิ่นมาจอดรถเพิ่นมาจอดข้างๆเฮานี่ล่ะ แล้วเพิ่นก็มาจอด
ขึ้นไปหามา
คำบอกคนเฮ็ดให้เฮาเปลี่ยนไป เจ้าไม่เฮ็ดให้รู้สึกดีแล้วก็ยังหนี้พื้นกลับมาแต่ใจ มันพังไปเบิดแล้วเหตุใด แค่เลือกใจเจ้าของ ขอตัวที่เขาไปเป็นมะเร็งกินกองสารน้องกองแกงมาลงมาในเป็นมะเร็งกินกองสารน้องกองแกงมาลงมาแรงมามาลองกองแปงงองแงงงองแงงในชีวิตเธอ ปานเป็นผีบ้าเว้าหลายก็เพราะเธอ ตั้งแต่น้อยจนใหญ่ก็เพิ่งสิเคยเจอ บะลองกองแกงน้องมาแรงมาบะลองกองแปงงองแงงงองแงงในชีวิตเธอ ขอโทษที่เขาไปเป็นมะเร็งกินกองสารน้องกองแกงมาน้องมาแรงมาบะลองกองแปงงองแงงงองแงงในที่บาเว้าหลายก็เพราะเธอ ตั้งแต่น้อยจนใหญ่ก็เพิ่งสิเคยเจอ มาลองกองแกงเธอนอใจอาย ใจเจ้าของ ขอโทษที่เขาไปเป็นมะเร็งกิงกองสารน้องกองแกงมาน้องมาแนงมาปะลองปองแปงงองแงงงองแงงในชีวิตเธอขอโทษที่เขาไปเป็นมะเร็งกิงกองสารน้องกองแกงมาน้องมาแนงมา มาลองกองแกงเธอนอใจอาย ขอโทษที่เขาไปเป็นมะเร็งกิงกองสารน้องกองแกงมาน้องมาแนงมาปะลองปองแปงงองแงงงองแงงในชีวิตเธอขอโทษที่เขาไปเป็นมะเร็งกิงกองสารน้องกองแกงมาน้องมาแนงมาแกงในชีวิตเธอ มาเป็นที่มาก็หลายก็พอเจอตั้งแต่น้อยจนใหญ่ก็เพิ่งสิเคยเจอ มาลองกองแกงทางนอใจอาย โทษที่เขาไปเป็นมะเร็งกิงกองสารน้องกองแกงมาลงมาแนงมา ไอ้ละใจจะเก็บไปฝันคิดฮอดเจ้าได้กอดได้หอมได้ดอมดมได้ชื่นได้สมได้ทมเจ้าได้หอด คือสิ่งที่กันเป็นจังสี่ทุกอย่างทำแม่ โอ้น้ำมันบักแตงโม โอ้น้ำมันบักสมโอ โอ้นี่คงเป็นบัก ไอ้มันคนใจง่ายที่เจ้าบ่รู้ตนเบอร์น้ำคำบอกคนเฮ็ดให้เฮาเปลี่ยนไป เจ้ามาเฮ็ดให้รู้สึกดีแล้วก็ยังหนีไปเจ็บแท้นอใจอายอยากไปคืนกลับมาแต่ใจ มันพังไปเบิดแล้วเฮ็ดได้ แค่เหลือใจเจ้าของ ขอโทษที่เขาไปเป็นมะเร็งกิงกองสารน้องกองแกงมาลงมาแนงมา
สบายใจมาก คือไม่เคยเห็นลุงพลเต้นแบบนี้มานานแล้ว
เราอายุเยอะแล้ว เราจะเล่นแบบวัยรุ่นมันก็เขินๆนะเนาะ
แต่เมื่อเช้าคือเป็นเหมือนออกกำลังกาย
ไม่เขินเราออกกำลังกายกับเขา
อ๋อเห็นมีท่าอย่างนี้ด้วย
พี่อ้อยเปิดเพลงเลย เปิดเพลงมือถือ
มีอะไรนะมาลิงกิงกองว่าอะไรนะท่าอย่างนี้เหรอ
เพราะอะไรครับ
โอเคขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
โทษที่เขาไปเป็นมะเร็งกิงกองสารน้องกองแกงมาลงมาแนงมา
สาวเต้างอยรอคอยอายเต้างอยรอคอยอายเต้างอยรอคอยอายเต้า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  เต้างอย เต้างอย เต้างอยเต้าเต้าเต้างอยหายไปใส่
พระพุทธองค์ ท่านทรง ประกาศท่านยอมเหนื่อยกายหามรรคผลพระนิพพาน จงอย่าลืมคิดสร้างบุญ ทำความดี ก่อนสิ้น ลม หลวงตามาเหมือนร่มใส ใบแก่ แผ่เนื้อเสียง วันผ่านพ้น สักวันคงเปลี่ยน คอยมันเพียรสวดมนต์และภาวนา นิพพานเบื้องบน หยุดสิ้นภพหน้า มีหลวงตามาอาชาแห่งกองทัพธรรม อย่าทิ้งให้ท่านได้เฝ้ามองหา ครอบวิมานทองฝากกระแสธรรม สวดจักรพรรดิแผ่ไปให้ไกล ลูกน้อมบารมีประสิทธิ์วิชา หลวงตาเมตตา